อ่ะ ทุกคนคะ มาดูข้อที่ 3.2 กัน 3.2 เนี่ย จะเห็นว่า summation เนี่ย พูดถึง fi คูณกับ xi นะคะ โดยที่ i เริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 3 นั่นเอง ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะ ทำยังไง เวลาก่อนที่จะไปแยกตัวประกอบออกมา ก็คือเปลี่ยนจากสัญลักษณ์เป็นผลบวกนะคะ ให้เราวงกลมครอบกับสิ่งที่อยู่ด้านหลัง summation ไม่ใช่ตัวที่อยู่ด้านบนด้านล่างนะคะ สิ่งที่อยู่ต่อจาก summation คือด้านหลัง summation ก็คือตรงนี้เอาครอบมันไว้ค่ะ ครอบไว้เพื่ออะไร ครอบไว้ให้รู้ว่าเรากำลังกระจายพจน์ที่อยู่ในรูปของ f คูณกับ x นั่นเอง หรือว่า fi คูณกับ xi นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราแยกประกอบออกมาเป็นตัวประกอบเป็นพจน์ต่างๆที่คู่กันอย่างเงี้ยนะคะ จะแยกออกมาทั้งหมดกี่คู่ก็มาดู เขาบอกว่าเริ่มต้นที่คู่แรกคือ 1 จบด้วยคู่สุดท้ายคือ 3 ดังนั้นก็จะแยกออกมาได้ทั้งหมด 3 คู่ด้วยกัน แยกได้ยังไงมาดูนะคะ คู่แรกค่ะ เขาบอกพูดถึง i ต้องเป็น 1 i ต้องเป็น 1 ฉะนั้นก็จะได้เป็น f 1คูณกับ x 1นะคะ f 1คูณกับ x 1 summation คือบวก ตามด้วย f 2คูณกับ x 2บวกด้วย f 3คูณกับ x 3นะคะ เพราะว่าข้อนี้จะแยกออกมาเป็น 3 พจน์ที่คู่กันแบบนี้ เนื่องจากว่าเขาพูดถึงพจน์ตัวที่ 1 จนถึงพจน์ตัวที่ 3 ไล่ตามลำดับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นั่นเอง เสร็จแล้ว เนี่ย ถ้าเราแยกตรงนี้ได้ ขั้นตอนต่อมาเริ่มง่ายแหละ แค่เราแทนค่าลงไปก็หาคำตอบได้แล้วนะคะ อันดับแรกเลยต้องแยกตัวประกอบตรงนี้ออกมาให้ได้จากสัญลักษณ์ให้เขียนในรูปผลบวกแบบนี้ให้ได้นะคะทุกคน อ่ะ คราวนี้อาจารย์แยกตัวประกอบออกมาแล้วได้ทั้งหมด 3 พจน์ เนื่องจากว่าโจทย์พูดถึงตัวพจน์ที่ 1 จนถึงพจน์ที่ 3 นั่นเองแหละ อ่ะ ต่อไปแยกออกมาปุ๊บแทนค่าค่ะ fi ตัวแรกก็คือ f1 f1 โจทย์กำหนดให้เป็นเลขอะไรวะ เลขอะไร โจทย์กำหนด f1 คือ 4 x1 คือ 3 นะคะ อันนี้อาจารย์อิงมาจากโจทย์นะคะ ฉะนั้น f1 ที่โจทย์กำหนดมาให้มีค่าเท่ากับ 4 x1 ที่โจทย์กำหนดมาให้มีค่าเท่ากับ 3 แต่เวลาตัวเลขอะค่ะ ถ้าเราจะแสดงการคูณกันนะคะ ก็คือให้ใส่วงเล็บครอบทั้ง 2จำนวนนี้เขียนติดกันเลยนะ ถือว่าเป็นการแสดงการคูณกันนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ต่อไปค่ะบวกด้วย f 2คูณกับ x 2 f 2เป็น 7 นะคะ คูณกับ x 2เป็น 5ฉะนั้น ถ้าจะเขียนแบบลักษณะคูณกันโดยการใช้วงเล็บครอบติดกันแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ บวกด้วย f 3ก็คือ 1 x 3ก็คือ 2 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แสดงการคูณกันระหว่างตัวเลขให้ใส่วงเล็บเขียนติดกันแบบนี้ได้เลยนะคะต่อไปค่ะ เราแทนค่าเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ต้องมาคำนวณ ก่อนที่จะไปบวกกันได้ก็ต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อนก็คือ จัดการรวมพจน์เข้าด้วยกันก่อน คูณเข้าด้วยกันก่อนว่าได้เป็นอะไรนะคะ อย่างเช่นคู่แรกค่ะ4คูณ3เป็น 12 ค่ะ เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมค่ะ7คูณ5เป็น 35 ค่ะ บวกด้วย1คูณ2เป็น 2 ค่ะ ดังนั้นจัดการบวกค่ะ 12 บวก 35 บวก 2 ได้ 49 นะคะทุกคน ได้ 49 นั่นเองก็ใส่มาลงไปค่ะว่า ข้อนี้บวกลบออกมาแล้วได้ 49 ฉะนั้นอาจารย์ขอระบุนิดนึงว่า เพราะฉะนั้น summation fi คูณกับ xi i เริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ถึง 3 นะคะ มีผลลัพธ์เท่ากับ 49 นั่นเอง ก็ปิด ANS ได้ ถือว่าโจทย์ข้อนี้เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะคะเดี๋ยวขอขีดเส้นใต้นิดนึงนะคะ ขีดเส้นใต้นิดนึงเพื่อให้เห็นว่า อ๋อ มันจบข้อนี้แล้ว พวกเราจะได้มองเห็นชัดเจนหน่อย นี่ข้อแรกนะคะ อันนี้ข้อที่2นะจ๊ะเพราะฉะนั้นข้อที่ 3.2 ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะคะทุกคนต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายในตัวอย่างที่ 3 นี้ก็จะพูดถึง summation ค่ะ เป็นวงเล็บ xi ลบ c โดยที่ i เริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 4 นะคะ c ตัวนี้โจทย์กำหนดมาให้ค่ะ ค่าคงตัวที่ว่าก็คือเลข 6 นะคะ ในโจทย์เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนให้ดูนิดนึงโอ้ยให้ดูนะคะ c ตัวนี้โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ที่ว่าเป็นค่าคงตัวคือเลข 6 ดังนั้นค่า c ที่โจทย์ให้เป็น 6 นะทุกคน ส่วนค่า x ก็จะให้มาตามเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะมาดูกันข้อนี้ มาเริ่ม เหมือนเดิมค่ะทำยังไงทุกคน ถ้าจำสมบัติไม่ได้อะอันนี้อาจารย์สอนแบบไม่ใช้สมบัตินะ ในกรณีจำสมบัติไม่ได้ทำยังไงดีอาจารย์ เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ตีกรอบครอบเอาไว้ค่ะ สิ่งที่อยู่ด้านหลัง summation นี้นะคะ ตีกรอบครอบเอาไว้สิ่งที่อยู่ด้านหลัง summation ตรงนี้นะคะทุกคน อ่ะ คราวนี้มาเริ่มเลยกระจายค่ะ เวลากระจายด้วยความที่ว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลัง summation มันเป็นวงเล็บ เราก็ต้องกระจายอยู่ในรูปวงเล็บเหมือนเดิม กระจายวงเล็บที่ 1 ค่ะ วงเล็บที่ 1 พูดถึง xi ก่อนใช่ไหม ดังนั้น xi เริ่มต้นที่ตัวแรกคือ x 1ค่ะ ลบด้วยอะไรเอ่ย ลบด้วย c นะคะ ต่อไปค่ะ บวกด้วย วงเล็บที่ 2 ค่ะ นั่นคือ x 2ลบด้วย c เหมือนเดิมค่ะ เพราะ c คือค่าคงตัวใช้เหมือนเดิมค่ะทุกคน ตามด้วยบวกวงเล็บที่เท่าไหร่เอ่ย วงเล็บที่ 3 ค่ะ วงเล็บที่ 3 ก็คือ x ตัวที่ 3 นั่นคือ x 3ลบกับ c เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ ลบกับ c เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยบวกวงเล็บที่ 4 ค่ะ นะคะ วงเล็บที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือ x 4นะคะ ลบกับ c เหมือนเดิม มีวงเล็บที่ 5 ไหมทุกคน ลองดูในโจทย์ข้อนี้ซิมีไหมคะ ตอบทันทีเลยลูกว่าไม่มีนะคะ เพราะโจทย์ข้อนี้สิ้นสุดที่ x 4นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนจาก 4 เป็น 5 ก็ต้องมีวงเล็บที่ 5 เกิดขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราจัดการกระจายพจน์ของ summation ออกมาแล้ว ก็คือกระจายผลบวกออกมาแล้ว ครบทั้ง 4 พจน์ด้วยกันก็คือ 4 วงเล็บ คราวนี้ได้เวลาแทนค่าค่ะ แทนค่าก็ต้องแทนอยู่ในรูปของอะไรเหมือนเดิม วงเล็บเหมือนเดิม ฉะนั้นอาจารย์ขออนุญาตใส่วงเล็บไว้รอก่อนนะคะ ขอใส่วงเล็บไว้รอก่อน เพราะเราต้องแทนค่าอยู่ในรูปลักษณ์ของวงเล็บเหมือนเดิม เครื่องหมายก็ยังเป็นบวกเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เริ่มที่ x 1ค่ะ x 1โจทย์ให้ค่ามาเป็น 3 ลบกับ c ค่ะ c เป็น 6 นะคะ x 2ค่ะเป็น 5 ลบกับ c ค่ะ ก็ยังเป็น 6 เหมือนเดิมนะคะ เพราะ c คือค่าคงตัวมีเลขแค่ตัวเดียวก็คือเลข 6 ต่อไป x 3ค่ะ เป็น 2 ค่ะ 2 ลบกับ 6 เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วย x 4ค่ะ x 4เป็น 1 ค่ะ ลบกับ 6 เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ จัดการเคลียร์ภายสิ่งที่อยู่ภายในวงเล็บค่ะ 3 ลบกับ 6 ค่ะ ค่าเป็นไงติดลบไหม ถ้าติดลบต้องใส่วงเล็บไว้ด้วยนะคะ กลายเป็นลบอะไรเอ่ย ลบ 3 นะคะ บวกด้วย 5 ลบ 6 ใส่วงเล็บเหมือนเดิมค่ะ เพราะมันติดลบนะคะ เป็นลบ 1 ตามด้วยบวกอะไรเอ่ย บวกด้วย 2 ลบ 6 ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ ลบ 4 นะคะ ทุกคน เหลือลบ 4 ตามด้วยอะไรอีก บวก 1 ลบกับ 6 ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ ลบ 5 นั่นเองนะคะ ข้อนี้นี่รวมกันง่ายแล้ว เพราะอะไร เพราะแต่ละพจน์ที่เราคำนวณออกมาติดลบหมดเลยค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องไป หักลงหักล้างอะไรแล้ว จำไว้เลยว่าถ้าจำนวนเป็นลบหมดเลย แสดงว่าคำตอบข้อนี้ก็ต้องติดลบด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะไอ้นี่ก็ติดลบ ไอ้นี่ก็ติดลบ ไอ้นี่ก็ติดลบ ติดลบ หมายความว่าก็จับมันมาบวกกัน แต่ยังเป็นค่าติดลบเหมือนเดิม แต่จะเป็นลบเท่าไหร่ก็เอาตัวเลขมารวมกันซิว่าได้เท่าไหร่ 3 ลบ 3 เพิ่มกับลบ 1 บวกกับลบ 1 เป็นลบ 4 ลบ 4 บวกกับลบ 4 เป็นลบเท่าไหร่ ลบ 8 ลบ 8 เจอกับลบ 5 เป็นลบเท่าไหร่คะ ลบ 8 เจอกับลบ 5 เป็นลบ 13 นั่นเองนะคะ ก็สรุปให้เขาหน่อยว่า เพราะฉะนั้น summation นะคะ summation อะไร xi ลบ c นะคะ xi ลบ c โดยที่ i เริ่มต้นที่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 4 นั่นเอง มีผลลัพธ์เท่ากับลบ 13 นะคะทุกคน นี่คือที่มาที่ไป อ่ะ ก็ปิด ANS ให้เรียบร้อย เดี๋ยวอาจารย์จะแสดงวิธีทำในโจทย์ข้อที่ 3.3 โดยใช้สมบัติให้ดูด้วยนะคะ อันนี้แสดงแบบไม่ใช้สมบัตินะคะ อันนี้ต้องย้ำนิดนึงว่าอันนี้เป็นวิธีหาโดยไม่ใช้สมบัติอะไรสมบัติ summation แต่อีกคลิปหนึ่งอาจารย์จะแสดงวิธีโดยการใช้สมบัติให้ดูบ้างว่าจะใช้สมบัติข้อที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามกันคลิปถัดไปจ้า